เนี่ยทีเด็ดทีเด็ด
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้รถไอ้เหี้ยรถ
มันจะ
อ้าว
เอาไง
ขับตามปะ
ตามปะ
ไม่เอาตามเหรอ
ตามมันตาม
ไม่
จะตามเหรอ
ไหม
ล่อมันมาดิ
ไม่ตาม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 
ตาม
ล่อมันมาดิถ้ามัน
ไม่ตาม
ไม่ตามไม่ตามไม่ตาม
มาน่ะ เฮ้ยกูอยากยิงคน
ดูอยู่ดูอยู่ ดูอยู่ดูอยู่
น่าจะคนเดียวปะ
ขับไปเรื่อยๆพี่
ขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อย
น่าจะหล่นเมื่อกี้นี้ประตูเปิดอยู่
ๆใช่
น่าจะคว่ำมา ไม่เมื่อกี้ความเมาไม่ทัน
เมื่อกี้ถือคา 98อยู่
ออกแล้วนะ ออกแล้วนะ น่าจะมีหรอกไม่มีละ
ออกมึงจะออกเลยเหรอออกตรงนั้นเลยเหรอ
ออกตรงนี้เลย
เออแล้วแต่ เดี๋ยวกูไปเอารถเสร็จกูก็ออกแล้ว
ครับก็เอารถกระบะขาวเลยมันอาจจะไม่ล็อกก็ได้มันอาจจะหนีไปแล้ว
เดี๋ยวทางนี้ปะ
รู้พี่แต่ว่าเสียวบนตึกอะผมไม่กล้าเช็ค
ขวา
เพราะว่าบนตึกถ้าเดินมัน ได้ยินเลยไง
นั่นแหละไปใส่นั่นแหละดีละ
ไม่ใช่ไอ้กระบะขาวนี่เหรอ
ไม่รู้ต่าง
ก็มาขับอาจจะทางเมื่อกี้เนี่ยออกมาทางเส้นเดียวกับกูเลย
ขวาพี่ขวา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 
ขวาพี่ขวา
ขวาขวาเข้าหมู่บ้านนี้ไป
ตัด
เอ้ยนี่อีกคัน
ไอ้เหี้ยไอ้คันตายอุ้ยตาย
อุ้ย
ตาย อุ้ยตาย
ใครตาย
อืม
ผมตาย
ก็อย่าเพิ่งออกแกเกอร์เนี่ย
มันตามโดนยิง
ตายได้ไงเลือดน้อยมัน ลดด้วย
โอ้โอ้โอ้
พี่ใคร ตาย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 หมดตายหมดไอ้เหี้ยเอ้า
ตายหมด
ตายหมด
เหลือตัวงเหลือตัวง
เอ้า เอ้า
โอ้โหไม่เห็นเมื่อกี้
เหี้ย
อยู่ตรงแยก
เหี้ยเอ้ย
แยกเมืองเลยเหรอเมืองใหญ่เหรอ
เอ่
เออ
เมืองเล็กเมืองเล็กเมืองเล็กเมือง
แยกเส้นขาวน
เมื
เล็กเมืองเล็ก
ำสอง
อง
เส้นขาวเส้นขาว
อ่ะพี่
ที่ไหน
ไม่รู้
D3 D3
ชื่อมันชื่อว่า
เฮ้ยใครยิงทำไม
กู
fame point ไม่ลดแล้วก็ไม่อะไรด้วย
เอ็กนอน เอ็กนอน
ชื่ออะไร
เอ้ยเกิดใกล้ๆ
การ์ด
อ๋อไอพวกการ์ด
เฮ้ยมันคนเดียวเก็บหมดเลยเหรอ การ์ดแซดบอยมาคัส เฮ้ยมันคนเดียวเก็บสามคนเลยเหรอ
ที่ขับ
เก็บพวกเราหมดเหรอ
เอ้ยไม่เมื่อกี้
ไปต่อไม่ได้ไงมันโดนรถมันโดนยิงล้อ
เป็นไงพี่เก็บได้หมดปะ
เหลือตัวนึงเหลือตัวนึงเหลือตัวนึง
ไม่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 เหลือตัวหนึ่งเหลือไอซูอ่ะเหลือไอซูอ่ะ
ไอ้เหี้ย
XUO อ่ะ
เมื่อกี้ เอ้า กูว่ากูยิงไป4ตัวนะเมื่อกี้เนี่ย
เหลือเอ็กนอนเหลือเอ็กนอน เหลือเอ็กนอน
เอ้า
คิวฟีดขึ้นปะ
พวกเราโดนเก็บหมดเหรอ
เออเก็บหมดตี้เลย
ใช่มัน
กูเก็บไอสัตว์กูโดนยิงก่อน
ไม่พี่ไข่ไม่น่าหยุดเลยเมื่อกี้เนี่ย
ไม่มันในนี้รถมันโดนยิงล้อ
มันไม่โดนล้อโดนล้อ ไม่เป็นไรแมทเกิดใกล้แมทเกิดใกล้แมทเกิดใกล้
คือ ส่ งแมปให้หน่อยส่งแมปให้หน่อยว่าอยู่ตรงไหน
แปลงร่าง
มึงเห็นเมือง
ฟุ ก
นำ
ขาวไหม
เห็นสี
สองตรง
พวกเกอร์เมือง
ขาว
แยกอะพี่
ตรงกลางอ่ะเมืองเส้น
เอ้ย
สามแยกเส้นขาวอ่ะ
ขาวอ่ะ
ใครวิ่งไปอ่ะ
สักครู่
มีใครวิ่งเข้าไปปะ
ไหนใคร
จุดเกิดเหตุเมื่อกี้นะ
ใครวิ่งลงไหน
จุดเกิดเหตุเมื่อกี้นะ
B3 เหรอ
เฮ้ยมันสตาร์ทรถไปแล้ว
B3 ใช่
น่าทันปะ
ดีสาม
ไม่น่าทัน
อ๋อ
เฮ้ย
เนี่ยกำลังวิ่งไปเนี่ย
ใกล้บ้านที่เรานี่เหรอ
เฮ้ยมันขับรถไป
เมื่อกี้ถึงใกล้ใกล้บ้านที่เรารู้แล้วเหรอ
สามแยกสามแยกดีสามอ่ะสามแยกดีสามอ่ะที่เส้นขาวอ่ะ
D3 ใช่ไหม
เส้นขาวอ่ะ
อ๋อเส้นขาวสามแยก
อ๋อ D3 เส้นขาวโอเค
เออตรงเมืองเส้นเมือง
ใกล้อยู่นึกว่า B3 ตรงเมืองสามแยกใช่ปะ เดี๋ยวไป
มันมีคนมาเติมว่ะ
เป็นเหมือนกัน
เฮ้ย
มันขับรถไปยัง
มันมีคนมาเติม
อ่า
ไม่มันขับรถไปยัง
ยัง
ไป
อุ้ยเฮียมันมาเพียบเลย
โอ้โหตีไหนวะ
มันกำลังรู้ของอยู่ไขรถอยู่ด้วย
ขายรถเหรอ
เออมันไขรถอยู่
โอเค
อย่าเอ้ย
ไม่ขึ้น kill feed ไม่ขึ้นอะไรเลยแบบ
มันขับรถไปแล้วน่ะ
เอารถใครรถเราเหรอ
รถมันเห็นปะ นู่นน่ะ
มันต้อง ขายอยู่แล้วแหละ
นู่นน่ะเห็นปะมาอีกเห็นโอ้โหเหี้ยเพียบเลย เยอะมาก
มากี่ตัว
นั่นน่ะพี่เห็นปะ นู่นน่ะ
ไม่พี่ไม่ได้ดู
มันจอดำพี่
จอดำ
ดำเหรอ
เราอะเห็นจอขาวแต่ว่าไลฟ์อะมันจอดำ
เอาดำเหรอ
อืม
ไม่เห็นเลยเหรอ
เห็นอยู่เห็นอยู่แต่มันดำมาก
ไม่ไม่
อยู่แต่ว่ามันดำ
อ๋อกูกับแกมมานี่ว่ะ
ใช่มันแกมมาเรา
ไอ้เหี้ยลืม จะเห็นปะวะถ้า
ที่โล่งเลยใช่ปะป่าใช่ไหม
เออลงเลยลงเลย
มันมากี่ตัวแล้ว
ป่าโล่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เนี่ย
เลยหมู่บ้านมาตรงนิดนึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันมาอีกคันละ ไอ้คันเมื่อกี้เลยพี่
ไอ้คันขาวป่ะ
บ้านมันอยู่ใกล้เลย
เออไอ้คันเมื่อกี้เลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้ชุดนั้นป่ะชุดที่เมืองใหญ่ป่ะที่เราเจอป่ะ
พี่บัวถอดเสื้อออกถอดเสื้อออกพี่บัวถอดเสื้อออกถอดเสื้อออก
ไม่ใช่
เพียบเลย
ไม่ใช่ตัวเดียวกับที่เราเจอในเมืองใหญ่เหรอ
น่าจะใช่พี่
ดีนะกูเก็บของหมดแล้วเหลือแต่
เฮียมึงก็แม่นเกินแม่ง ยังไม่ทันโผล่หัวออกจากรถเลยตายคนแรกเลย
เออแม่งขับ รถยิงด้วยแม่นชิบหายไอ้เหี้ย
เออ
ไงว่าจะได้
คือมันต้องเล็งไว้ก่อนอ่ะไม่ใช่ว่าแบบโผล่มายิงแล้วก็ตายเลย
นะ
โบอยู่ไหนวะ
fame point กูหายไปเท่าไหร่วะเนี่ย
อยู่ตรงที่จุดเกิดเหตุเลยพี่ เดี๋ยว
ไม่ขึ้น kill feed ไม่ขึ้นอะไรด้วยแปลกที่ไหน
เอ้า เอาเนี่ยกู
ไม่มั่นใจก็แจ้งแอดมินแบนไปก่อนก็ได้
อ่าใครยิง
ตรง
พี่โบโดนยิงใช่ไหม
มันใช่ปะ
ไม่ ยิงหมา
มันยิงใช่ไหม
ใช่ใช่มันยิง
โบโบขอดูแมปหน่อย
พี่ว่าขอดูแมปไป
โอเคอยู่ข้างล่างเส้นล่าง
เส้นล่าง
เส้นล่างขึ้นจากเส้นเหลือง
อ่ามันอยู่ฝั่งป่าใช่ปะ
เห็นยัง มันอยู่
หรือว่าฝั่ง
มันอยู่
ฝั่งโล่งๆ
ทางผม
ตรงกลางถนนเลย
เลย
กลางถนนกลางถนน
อ๋อ
กูอยู่ใกล้ๆมันเนี่ย
เฮ้ย รถมาข้างๆเหรอ
เฮ้ยอะไร พี่อยู่ข้างหลังนะโบ
โอเค
แต่ยังไม่ถึงอ่ะยังไม่ถึงโบอ่ะ
เนี่ยฟุกมามึงเก็บได้เลยเนี่ยโล่งๆเลย แม่งยืนอยู่กระจุ้มเดียวเลย
ยังไม่มีระเบิดด้วย
คือกี่คนกี่คนอยู่
ผมมีลูกซอง 5 นัด
มันจุ่มอยู่ตรงนั้นกี่คนโอ้โหแม่งจุ่มอยู่ที่เดียวกัน
ประมาณหกคน หกคน
เปิดแมปหน่อยพี่เปิดแมปใหม่หน่อย
หมดเลยเหรอ
นี่
โอ้พี่
เส้นขาวล่างก่อนเข้าเมือง
ตรงกลางระหว่างสามแยกกับเส้นเหลืองอะ
อ่ะพี่เจชื่อโบละ
กูเก็บไปกี่คนวะเนี่ย
นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแม่งตายแล้ว
แซดบอย
นะครับ
มาคัส
ไอ้เหี้ยหมาไอ้โบหมา
CKZ การ์ด พี่อย่าวิ่งมาหาผมนะ ผมอุตส่าห์นอน
ผีด้วยไอ้เหี้ย
ผมอุตส่าห์นอนหนีมันอยู่เนี่ย
ทั้งหมาทั้งผีเลยไอ้เหี้ย
พี่โบเปิดแบบดิ
อ่ะกูเปิดให้เลยอ่ะ วิ่งมา
อยู่ข้างหน้าพี่โบอ่ะข้างล่างเส้นขาวอะตรงข้าม
อืม
กูรู้แล้วรู้แล้วแป๊บนึงนะ
เส้นขาวอ่ะ
พี่หันหน้าทางไปทางเส้นเหลืองตอนเนี้ย
โอ้โหหมาหมาหมามาแล้วหมามาแล้วหมามายิงหมาไล่กูแล้วไอ้เหี้ย
อืม เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ้าวฟุกเกอร์ไอสัตว์หนีไอสัตว์
แป๊บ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 
เฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งมาหาผม
เนี่ย เห็นไฟใช่ไหม
เห็นเห็นเห็น โอ้
หมาวิ่งมาหากูเนี่ย
พี่มันวิ่งผ่านผมไป
ได้แล้ววะ
มันผ่านผมไป เห็นปะ
ใครผ่าน
ไอตัวพวกมันน่ะ มันวิ่งผ่านผมไปเนี่ย ผมขยับไม่ได้มันไขได้แล้วมันไปหมดแล้ว
หลบละ ในรถเราไม่มีอะไรใช่ไหม
เกอ เกอเกอเกอ
แป๊บแป๊บแป๊บรู้รู้รู้
เอ้ยมันมีคน skill กากคนหนึ่งใส่ ghillie ขาว
อ่ะ
ตอนนี้กำลังจอดอยู่
แป๊บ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 
สองตัว
ใช่มันออกวิ่งเดิน
มันไขได้แล้วเหรอ
อ่า ไขแล้วแหละนั่นแหละรถเราขับอยู่นะ
พี่ไม่เห็นอ่ะมันมืด
มันขึ้นเขาไปมันขึ้นเขามันขึ้นเขา
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ผมจะไม่ขยับนะ
แสดงว่าบ้านแม่งไกล
จอดอยู่กลางถนนเลยไอ้ฟุก
น่าจะหกตัว
แล้วยังไงวะทำไมแล้วทำไมไอ้รถ สีขาวที่ไอ้ฟุกเข้าอยู่ยังอยู่อ่ะ
ไม่รู้
มันทำไมบอกว่ามาทำไมล่ะเพื่อน
อุ้ย
มันเห็นมึงมันเห็นมึง
ไอ้เหี้ย
แมนแมนอยู่เฉยๆ
เออมันเห็นกูเห็นกู อ่ะ
กูรอดไปได้ไงเนี่ยเฮีย
โอ้โหทั้งหมีทั้งหมาเลยไอ้เหี้ย
เพลงคอยหายไปเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ย แม่เอ้ย
ตายสอง
อุ้ย ข้างหลัง
ตายสาม
เสียง
ลูกซองใคร
สวยไอ้ฟุก
ตายสามตายสาม
ไอ้
เก็บปืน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 
ลูกซองใคร
ตายสามตายสาม
ตายสามตายสี่เลย
น่าจะตายสามเลือดตกสี่มั้ง
มึงตายเหรอพวกเกอ
แม่งเอ้ยเอ็มบีเอ็มบีไฟเฉยสัตว์
แล้วมึงตายเหรอฟุกมึงตายเลยเหรอ
ตาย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  ผมโดนไอ้ข้างหลังยิงไง
โบเก็บ โบเก็บปืนได้ปะ
ไม่ได้พี่โอ้โหไกลมากเลย
ยังมีคนอยู่
ไหนอะ
ฟุกข้างหน้า
ตอนนั้นต้องหาปืนสักกระบอก
ตร งกองฟาง ตรงกองฟางมันนอนหมอบอยู่
แม่งเอ้ยไม่มี
กองฟางตรง
อยู่หน้าฟุกเลย
ปืนเลย
ผมใช่ปะ
อยู่หน้าฟุกเลยฟุกดูไรพี่
น่าจะแอบ
กูเห็นตรง นั่นไง
โอ้ยตาย
อ่า ไอโอมโดน
เห็นเส้นกระสุนเลยเฮีย
เห็นปะ มันนอนอยู่อะสองตัว
สองตัวเหรอ
มันวิ่งแล้วเห็นปะมันวิ่งแล้วเห็นปะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันวิ่งขึ้นมาแล้วมันวิ่งมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งข้ามถนนมาแล้ว
ผมทำอะไรไม่ได้
ไม่บอกนะว่าใครยิงใครอะไร
ถ้ามันมีสองตัว
แล้วกลับบ้านเลยดีกว่า
อีโนเตด
อีนอแปด15แต่ว่ามันตีมันมา
เอ้า
อ่าไอโบตาย
ครบเลย 15
เห็นกูได้ไงวะ
เปิดบ้านเลยดีกว่า
แสดงว่าตีมัน15เรียบร้อย
น่าจะเป็นตี้ไอ้ตี้แรกเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่15
แล้วกูจะเป็นศพต่อไป
เฮ้ยตอนนี้มันอยู่ตรงเมืองแล้วเหรอ
แต่เอาไงจะกลับเลยปะถอนเลย
ตีแรกเลยเนี่ย ชื่อตี้
กลับบ้านนะ
ชื่อตี้ เนี่ยมงคลเนี่ยมังคลสาธารเนี่ย FHA เนี่ย
กลับบ้านแล้วนะ
ไอ้ฟุกมึงอยู่ไหน
อยู่แถวนี้แหละมาดูก่อนว่ามันหลงเหลือปืนสักกระบอกวะ
เกิดบ้านแล้ว
ออกมาแล้ว
อ่าถ้างั้นก็
เอ้าสวัสดีโอม
สลายโต
สลายโตแล้ววันนี้
กลับมาแล้วเมื่อไหร่อ่ะ
กลับมาเมื่อกี้ใช้วิชาวาร์ปมัน
เอ้า
เจอละ
ไอ้เหี้ยชุดเหมือนกันเลย
เจอละ